ประกาศเปิดรับสมัครอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือ กองทัพเรือประกาศรับสมัครสอบคัดเลือกอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธินเพื่อปฏิบัติการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ กรมทหารพรานหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนชายเข้าเป็นอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธินจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบอัตรา รับสมัครทางเว็บไซต์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณสมบัติในการสมัครเป็นชายไทยมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ ถึง สามสิบ ปีบริบูรณ์นับถึงวันเปิดรับสมัคร คุณวุฒิจบการศึกษาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หรือ มสาม ขึ้นไป ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจกรมทหารพรานหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน หรือโทรกองกำลังพลหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน โทร ศูนย์ สาม เก้า สาม สาม สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ฝ่ายกำลังพล กรมทหารพรานหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน โทร ศูนย์ เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง เอ็ม นารีด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ